สวัสดีค่ะ พันนะคะ ตอนนี้ค่ะอยู่กับทุกท่านที่ BMW Barcelona Motor สาขาวิภาวดีค่ะ กับงาน Friday Market ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทาง Barcelona Motor ของเราค่ะ ก็มีกิจกรรมพิเศษ เขาจะพาเราไป Test Drive กันค่ะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าแคมเปญเดือนนี้เนี่ยสุดพิเศษจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเรามีดีลสุดพิเศษ ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เลยค่ะ ซึ่งที่ทางโชว์รูมนี้นะคะ ก็จะได้รับข้อเสนอเดียวกันกับงาน BMW Motor Expo ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BMW Premium Selection นะคะ ประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีค่ะ และรับนาฬิกา Garmin Watch สำหรับทุกการจองค่ะ ทุกท่านนะคะก็สามารถเข้ามารับข้อเสนอดีๆ ได้ที่ Barcelona Motor ทุกสาขาค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไป Test Drive กัน แต่ว่าพันไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามีผู้ช่วยนะคะ Product Genius นั่นเองค่ะ เขาจะมาให้คำแนะนำตลอดการ Test Drive เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเขาแล้วกันเลยค่ะ Product Genius ของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะคุณพีเป็น Product Genius ของเรา วันนี้ก็จะมาพาเราไป Test Drive กันรุ่นอะไรคะ
วันนี้นะครับพี่จะพาพี่พันธ์นะครับไป test drive ในส่วนของรุ่น BMW X สาม xDrive สามสิบ E X Line ครับ
โอเค เดี๋ยวพูดกันก่อนเลยว่าไฮไลท์ของรถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของรถตระกูลที่เป็น เอส เอ วี นะครับ ซึ่งคันนี้ครับจะมีความพิเศษสุดๆเลยก็คือจะเป็นในส่วนของรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid ครับผม
อืม
ซึ่งจะสามารถใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้อย่างเดียว โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับ
โอเค ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้น อยากเห็นกันแล้ว เดี๋ยวตามไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ BMW X สาม xDrive
สามสิบ E X Line ครับ
สามสิบ E X Y คันนี้นี่เองนะคะ
ผม
จอดอยู่ตรงนี้ อ่าเราก็มีแท่นชาร์จด้วย เพราะว่าเป็นรถสองระบบ
Plug-in ครับ ถูกต้องครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid ครับ รถคันนี้ก็ต้องทำการชาร์จไฟนะครับผมเราก็จอดไว้ตรงสถานีแท่นชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ
อืม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ โห แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูด้านนอกก่อนเลย สวยมาก เห็นแบบนี้นะคะ ดูกระทัดรัดพันเป็นผู้หญิงแบบนี้นะ ก็สามารถขับได้เลยนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างในกันค่ะ
เชิญเลยครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป test drive กันนะครับ เดี๋ยวพี่อยากให้พี่พันธ์นะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าด้านนี้ก่อนเลยนะครับ
โอเคค่ะ ปึ๊บ โอเค กระทัดรัดมากพอดีตัวเลย
โอเคขออนุญาตนะครับเดี๋ยวยังไงพี่พันธ์ปรับกระจกข้างซ้ายขวาจากทางด้านนี้นะครับ
ได้ค่ะ โอเคเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวไงพี่ขออนุญาตไปนั่งด้านข้างนะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไป test drive กันเลยค่ะ ด้านในสวยมาก ด้านนอกดูกระทัดรัดนะ แต่พอเข้ามาด้านในคือมันดูกว้างสบาย มันคือมันมันดูโปร่งอะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วเวลามองคือวิสัยทัศน์ว่ามันโอเคมากเลยอะ
ดีใช่ไหมครับ
ดีเลย
สังเกตได้ว่าตอนนี้ครับเราสตาร์ทรถแล้ว
อ่า
ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมครับ
ไม่ดีเลยมันเงียบมาก
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ครับในส่วนของตัวการสตาร์ทรถขึ้นมาครับ เบื้องต้นอ่ะเขาจะใช้ไฟฟ้าในการทำงานครับทำให้เครื่องยนต์ตรงนี้ครับเงียบครับ
อืม
ซึ่งเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปการขับขี่เราจะไป test drive กัน เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำระบบรถเบื้องต้นก่อนละกันนะครับ ในส่วนของตัวระบบรถนะครับ เวลาพี่พันธุ์ขึ้นรถมาเนี่ยครับ ระบบอะครับเขาจะใช้ในส่วนของระบบที่เป็นโหมดไฮบริด
อืม
โหมดไฮบริดในที่นี้ก็คือเป็นการทำงานควบคู่กันสองระบบครับ ก็คือจะใช้เครื่องยนต์ด้วยแล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดปุ่ม
อ๋อ
e-drive ให้ดูนะครับ
ได้เลยค่ะ e-drive
สังเกตได้ว่าตอนนี้เราจะเป็นโหมด Auto Redrive ก็คือโหมดไฮบริดนั่นเองนะครับ ก็คือเบื้องต้นในความเร็วช่วงที่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยครับเขาจะใช้โหมดไฟฟ้าในการวิ่งให้ แต่ว่าถ้าพี่พันธ์เนี่ยครับมีการกดคันเร่งหรือว่ามีการ kick down ลงไปนะครับ เครื่องยนต์เขาจะมาช่วย support ทันที
อืม ดูสะดวกสบายมากเลยอะแล้วก็ดูประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันครับ คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สามสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ
อืม
ประหยัดแบบนี้แล้วก็ยังแรงด้วยนะครับ โดยคันนี้ครับทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ หกจุดหนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ
โหสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบขับรถแบบออกตัวเร็ว
ถ้างั้นคันนี้น่าจะตอบโจทย์พี่พันธ์เลยครับ ยังไงเดี๋ยวก่อนเดินทางเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำระบบของรถเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัวเกียร์ครับ เกียร์เราก็จะให้มาเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไงการเข้าเกียร์พี่พันธ์ก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม shift lock ด้านขวามือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าเกียร์ได้เลย
อ่าก็จะแสดงณด้านหน้าจอคนขับด้วย
อ่าแค่นี้เอง นะครับเราสังเกตได้ว่าอย่างที่ผมบอกพี่พันธ์ไปนะครับ ว่าความเร็วศูนย์ถึงร้อยครับ เขาจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นไฟฟ้า
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเราจะมีสีฟ้าๆขึ้นมา
อ่า
ถ้าเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ครับ ก็คือเขาจะใช้ไฟฟ้าในการวิ่งครับ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดโหมดไฟฟ้าให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ทีนี้เราก็กดที่ปุ่ม iDrive อีกรอบหนึ่งครับผม กดได้เลยครับ จะเป็นคำว่า Max eDrive
อืม
คำว่า Max eDrive ในที่นี้นะครับ คือเป็นการใช้โหมดไฟฟ้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อะครับ ได้ทำการลงไว้ในสเปคว่าถ้าเราใช้โหมดไฟฟ้าวิ่งได้อย่างเดียวครับ จะวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับ
อื
เวลาแบบพี่พันธ์แบบไปไหนใกล้ๆ
ม
ไม่อยากใช้น้ำมัน เราก็ใช้โหมดไฟฟ้าตรงนี้ในการวิ่งได้ครับ แล้วก็จะสังเกตที่มาตรวัดอีกรอบหนึ่งครับพี่พันธ์จะเห็นไหมครับว่าความเร็วอะครับเขาจะถูกปรับเพิ่มให้เป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ
อ๋อ
ซึ่งผมพีมองว่าความเร็วประมาณนี้ก็สามารถใช้เพียงพอในเมืองได้แล้ว
เพราะใช่เพราะปกติพันก็ขับรถอยู่ในเมืองก็ไม่ได้ขับเกินร้อยสี่สิบแต่ว่าเป็นคนที่เวลาขับเนี่ยชอบการออกตัวที่คล่องตัวมาก
ใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เนี่ยครับมันก็จะมีฟังก์ชันในรถให้พี่พันธ์ได้ลองเล่นมากมายเลย
อืม
เดี๋ยวทีเนี้ยพีจะพาไปรู้จักอีกคนหนึ่ง
อ่า
เขารออยู่ support อย่างห่างๆอย่างห่วงๆเดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่พันธ์ลองคุยกับเขาดูนะครับ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวผมจะกดให้ลองโทรคุยกับเขาดู
อ๋อเราเราโทรคุยผ่านผ่านรถนี่ได้เลยเหรอคะ
นะครับ ถูกต้องครับเราคุยผ่านรถได้เลยครับ
อ๋อ
ในที่นี้เดี๋ยวผมจะให้พี่พันธ์นะครับ ลองในส่วนของที่การการโทรขอแผนที่นะครับ ระบบนี้เราเรียกว่าระบบ Concierge Service ครับ จะเป็นบริการจากทาง
อ๋อ
บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะรอ
ค่ะ
support ลูกค้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโทรขอแผนที่ โทรถามทาง หรือว่าให้เขาจองตั๋วหนังจองเครื่องบินก็ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อสะดวกมากเลยอ่ะเพราะว่าปกติเวลาพันขับรถเนี่ยเวลาจะไปที่ไหนสักที่อ่ะ
ถูกต้องครับ
อาชีริยา ให้บริการค่ะ
ค่
อธิพันธ์คุย
สวัสดี
ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะจะขอแผนที่ค่ะ เดินเดินทางไป
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Barcelona Motor สาขาวิภาวดีค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Barcelona Motor สาขาวิภาวดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนถือสายรอสักครู่นะคะ
ตรงนี้ก็เขาก็จะเป็นการ หาข้อมูลให้พี่พันธ์ก่อนนะครับพอเขาหาข้อมูลได้เสร็จเขาจะการยืนยันอีกรอบหนึ่ง
อืม อ๋อ
ว่าข้อมูลตรงนี้ใช่ไหม
สะดวกมากเลยอ่ะเพราะว่าปกติอ่ะพันก็ชอบ search เองในโทรศัพท์แล้วบางทีเราขับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราหลุดโฟกัสจากพวงมาลัยมันสามารถช่วยในเรื่องความสะดวกสบายและความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ เราถึงต้องมี Concierge Service หรือว่า
อ่า ใช่คอยช่วย
บุคคลที่สามารถช่วยเรานั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเขาทำการหาข้อมูลสักครู่หนึ่ง
ค่ะขอบคุณที่ถือสายรอนะคะ
ค่ะ
Barcelona Motor วิภาวดีจะอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อาชิริยาเรียนสายอยู่กับคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณพันธ์ค่ะ
คุณพันธ์ต้องการให้ส่งข้อเอ่อข้อมูลไปทางข้อความหรือว่าโชว์ขึ้นที่หน้าจอดีคะ
โชว์ขึ้นที่หน้าจอเลยค่ะ
ค่ะ ระหว่างรอแผนที่อัปเดตที่หน้าจอไม่ทราบว่าคุณพันธ์ต้องการสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แผนที่แสดงขึ้นที่หน้าจอเรียบร้อยหรือยังคะ
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ บี เอ็ม ดับเบิลยู Connected Drive สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้พอแผนที่ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วเนี่ยครับ เราก็แค่ กดไปที่หน้าจอได้เลย หรือว่าพี่พันธ์จะมาใช้ปุ่มควบคุม iDrive ตรงนี้ก็ได้นะครับ ในการใช้งาน
อืม
iDrive เราก็จะใช้ผ่านตรงนี้ เราก็จะเป็นตัวคุมหน้าจอตรงนี้ให้ครับ
อ๋อ
เราก็กดลงไปอย่างนี้ได้เลยครับ แผนที่เขาจะนำทางมาให้ที่เราขอไว้ แล้วก็จะสังเกตว่ามีผู้ช่วยเรา
อืม
ให้เสียงอยู่ด้วย
ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ตรงนี้จะเป็นตัว iDrive ครับ iDrive ก็จะเป็นในส่วนของการคุมหน้าจอที่เป็นตัว
อ่า
iDrive แล้ว
อ๋อสะดวกสบายมากเลยอะเพราะว่าเราไม่ต้องเอื้อมมือไปสัมผัสหน้าจอเนาะ
ต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับจะสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วก็
เวลาเราขับรถไปเนี่ย เรามองแผนที่เนาะ ตรงนี้ครับ
ใช่
ในส่วนของตัวหน้าจอ BMW X สาม คันนี้นะครับ จะมาให้มาเป็นแบบ Light Config Professional แล้วนะครับ ก็คือแผนที่ก็จะโชว์ตรงมาตรวัดด้วยนะครับ ยังไงพี่พันธ์ลองแอบมองดูครับ
อ่ามาแล้วเป็นลูกศรแบบนี้
ใช่ครับ เราเวลาเราขับขี่พี่พันธ์ก็อาจจะมองแค่ตรงหน้าจอตรงนี้ก็พอแล้ว
อืม โอเคค่ะจะได้ไม่ต้องละสายตาจากพวงมาลัยเนาะ
ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยครับบางทีถ้าพี่พันธ์ไม่ถนัดแต่ว่าถนัดในส่วนของตัวที่เป็น Google Map รถคันนี้ครับก็ยังจะสามารถเชื่อมต่อระบบที่เป็น Apple CarPlay ได้ด้วย
อ๋อ
แต่ผมขออนุญาตทำให้ดูนิดนึงแล้วกัน้นะครับ
ได ค่ะเดี๋ยวพันเอาโทรศัพท์พันเลยแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
อ่า โอเคค่ะ
โอเคอันนี้
อันนี้เลย
อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของตัวที่เป็นหน้าจอ Apple CarPlay ให้ดูนะครับ นี่ครับ หรือว่าเราจะใช้ผ่านทาง Google Map ตัวนี้ก็ได้ครับ
ก็ไปได้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวก เนาะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกกลุ่มเลยครับ
แล้ว การเชื่อมต่อแบบเนี้ยเสถียรไหมคะ
เสถียรครับ ของเราเป็นการต่อแบบไร้สายแล้วด้วยครับ
อืม อ๋อแล้วเราสามารถเปิดเพลงไปควบคู่กับการดูแมปได้เลยไหมคะ
เปิดได้ครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเปิดเพลงให้ปกติพี่พันธ์ฟังจุกเนาะ
อ่ะได้ค่ะ
โอเคผมขออนุญาต เปิดให้ฟังนะครับ นี่ครับ เพลงก็จะขึ้นมาแล้ว
อ๋อแต่ทีนี้เนี่ยฟังเพลงแต่ก็อยากดูแมปด้วย
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพี่พันธ์กดที่หน้าจอ Google Map ได้เลยครับ
อ่า
นี่ สะดวก
ขับรถมีความสุขมากเลย
ถูกต้องครับ สะดวกสบายเลย
มีเพลงฟังมีแมปอีกเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยชินทางเลย
ถูกต้องครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไงเราไปเริ่มขับรถกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยครับ เดี๋ยวพีจะให้พี่พันธ์ลองขับในส่วนของตัวที่เป็นโหมดไฟฟ้าดูก่อนนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางได้เลยครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ
นี่เริ่มขับออกมาแล้วอะคือรู้สึกว่ามันเงียบมากเลยค่ะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยอะ
เงียบไหมครับ
เงียบมาก อืม เบรกนิ่มด้วย
นิ่มไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ลองเบรกเนี่ยมีลูกระนาบข้างหน้า
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอง test เส้นทางในส่วนของตัวเส้นทางวิภาวดีกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ อันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ขับนิ่มมากค่ะรถออกตัวเร็วไม่อืดเลย
แล้วก็เงียบด้วยนะครับ
ใช
ที่เงียบเพราะว่าเราใช้ในส่วนของตัวที่เป็นโหมดไฟฟ้าครับ
่ อ๋อแล้วถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นใช้น้ำมันนะคะยังเงียบอยู่แบบนี้ไหมคะ
ก็ยังให้ความเงียบอยู่ครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ได้เสียงดังขนาดนั้นนะครับ
อืม ขับมาสักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ออกมาจากโชว์รูมก็ก็ยังเงียบอยู่
แล้วอัตราการเร่งเป็นยังไงบ้างครับ
ดีเลยอ่ะเพราะว่าพันเป็นคนชอบแบบรถที่แบบออกตัวแล้วแบบคือเหยียบคันเร่งแล้วออกตัวเลย
อ๋อ ถ้างั้นก็ BMW X สาม คันนี้ก็จะตอบโจทย์พี่พันธ์เป็นอย่างมากเลยนะครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยคือเราสามารถซอกแซก ถ้าเราอยากจะแซงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราควรใช้โหมดยังไงดีคะ
ถ้าเกิดในส่วนของตัวอัตราเรื่องของการแซงครับ เบื้องต้นโหมดไฟฟ้าหรือว่าโหมดไฮบริดตรงนี้ครับ เราก็ให้กำลังการเร่งที่แซงเพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าพี่พันธ์อยากอยากลอง feeling ที่แบบนี่คือ BMW อยากลองแบบ
อืม
feeling อัตราที่การเร่งที่ดี เราก็จะมีโหมดสปอร์ตครับ
อ๋อแล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นโหมดสปอร์ตนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตรงปุ่ม iDrive ตรงคอนโซลข้างๆเกียร์เลยนะครับ
อืม
จะมีโหมดสปอร์ตให้เราลองกดอยู่
งั้นพันกดได้เลยเนาะ
ได้ครับ ลองดูได้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตแล้วครับ
วู้ <laughs> มันดู อัตราเร่งมันดูเร็วขึ้นมากเลยอะ
จะพุ่งกว่าครับอัตราการเร่งอัตราการเร่งเราจะให้การขับขี่ที่ดีกว่าครับ
พุ่งกว่า ใช่ วันไหนเนาะที่เรารีบๆนะคะเราก็มีโหมดสปอร์ตช่วยเราด้วย
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราลอง test เส้นทางข้างหน้านะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นทางกลับรถนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถกัน อ่า
เดี๋ยวที่ผมบอกว่าอัตราอัตราคันอัตราการเร่งคันนี้
เบรกนิ่มมากเลย
ให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยครับ
อ๋อวงเลี้ยวแคบดีจัง
เพราะว่าคันนี้ครับเราให้แรงม้านะครับมาสูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยนะครับ
อ๋อ เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเร็วแบบพันเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ชอบเลยค่ะ รู้สึกว่าถูกใจ ขับเร็วแรงดี แล้วก็วิสัยทัศน์ดีมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นรถที่แบบ คือข้างนอกมันดูกระทัดรัดนะ แต่พอข้างในอ่ะมันดูกว้าง แล้วพอเวลาพันนั่งอ่ะพันรู้สึกว่าโอเค ปรับเบาะอะไรเรียบร้อยแล้ว รู้สึก มันสบายตัวค่ะ แล้วปกติเวลาขับรถเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเบาะด้านหน้าคนขับฝั่งคนขับอ่ะจริงๆฝั่งฝั่งคนที่นั่งฝั่งเนี้ยก็สำคัญแต่พันมองว่าเวลาขับรถอ่ะฝั่งคนขับอ่ะจะสำคัญมากเพราะเราต้องเป็นคน
ครับผม
control แล้วก็ควบคุมทุกอย่าง แล้วพันว่า BMW คันนี้ตอบโจทย์เพราะว่าเขาให้ฟังก์ชันอะไรหลายอย่างในการอำนวยความสะดวกในการขับขี่
ครับ อันนี้ถ้าพี่พันธุ์ชอบผมก็โอเคครับ <laughs>
จองได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> จองได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติเราจองเนี่ย เราก็จะได้รับ BMW Premium Selection ด้วย
โอ้ว้าวพิเศษสุดๆไปเลยนะครับ
ก็จะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีค่ะ แล้วก็ได้รับการมินวอชนะคะ ทุกการจองเลยก็สามารถจองได้ที่ Barcelona Motor ทุกสาขา แต่ว่าจะไปจองในงาน Motor Expo ก็ได้เพราะว่าเราได้รับข้อเสนอเดียวกันนั่นเองนะคะ งาน Motor Expo เนี่ยก็จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบสอง ธันวาคมนั่นเอง จะมาดูที่ Barcelona Motor สาขาวิภาวดีก็ได้ หรือว่าจะไปที่ BMW ที่งาน Motor Expo ก็ได้ เพราะเราให้ข้อเสนอเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวพี่พันธุ์ตรงไปก่อนนะครับ อันนี้อัตราการเร่งก็จะลื่นไหลกว่าโหมดไฟฟ้า
ลื่นไหลใช่
ก็เห็นได้ว่าคันนี้ครับต่อให้เราขับแรงแล้วช่วงล่างเราก็ยังนิ่มแล้วก็เอารถอยู่ด้วย
อืม
นะครับ แต่พอตอนเราถึงโชว์รูมแล้วครับเดี๋ยวพีจะพาพี่พันธุ์ เล่นระบบในส่วนของตัวที่เป็นช่วยจอดให้ด้วย
อ๋อ มันเป็นยังไงบ้างคะระบบนี้
ระบบช่วยจอดก็คือระบบตัวรถนะครับเขาจะทำการถอยจอดรถให้เรา
ก็คือเราไม่ต้องใช้มือเลยเหรอคะ
ไม่ต้องใช้เลยครับเราไม่ต้องใช้มือเลย
ก็คือพวงมาลัยเขาก็จะหมุนให้เราเอง
ถูกต้องครับผม
โอ้ยดีจังเลยเพราะว่าพันเนี่ยจะเป็นคนที่ขับรถได้นะ แต่ถอยหลังอ่ะไม่เก่งเลย
ในส่วนของตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับตัวรถ BMW X สาม คันนี้นะครับเราก็มาในเรื่องของตัวที่เป็นพร้อมกับกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าหลังให้รอบคันเลยนะครับ
อ๋อ เพื่อความปลอดภัยระบบปลอดปลอดภัยรอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะกลับรถกันอีกรอบ
ครับผม
ยังไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยค่ะเงียบมาก
เงียบไหมครับ
เงียบค่ะ เข้าโค้งดีวงแคบ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าโชว์รูมกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะกลับเข้าโชว์รูมกันแล้ว
ไปได้เลยครับผมพี่พันธุ์ แล้วก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักระบบอะไรกันนะคะ
ระบบช่วยจอดครับ Parking Assistant นั่นเองครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมา
โอเค เดี๋ยวพี่พันธุ์จอดด้านซ้ายมือตรงนี้นิดนึงครับผม
ถอยรถกัน
โอเคครับ จอดได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะใช้ระบบช่วยจอดนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตวิธีการใช้งาน
ค่ะ
อ่านิดนึงนะครับ โดยเบื้องต้นครับเราจะมีปุ่มตัว P ครับ ข้างล่างปุ่ม e-drive ครับ
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่พันธุ์กดลงไปได้เลยครับ โอเค พอเราเกิดเปิดแล้วนะครับ หน้าจอเขาจะโชว์มาแบบนี้ เขาจะมีคำสั่งอยู่ครับ ในการเข้าจอดให้เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสแกนหาช่องอะครับ เบื้องต้นถ้าตัวรถเราเนี่ยครับทำการหาช่องจอดได้นะครับ เราจะมีสัญลักษณ์ตัว P แบบนี้ขึ้นมา
อืม
แสดงว่าแบบนี้ครับเขาขึ้นมาหาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ให้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เพราะเราจะจอดเข้าฝั่งซ้ายนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับคำสั่งเขาจะบอกว่าให้ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยและกดปุ่มช่วยจอดค้างไว้นะครับ เบื้องต้นให้พี่พันธ์ครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้เลยครับ เสร็จแล้วปล่อยเบรกเลยครับ ตัวรถเขาจะทำการค่อยๆถอยจอดให้นะครับ
อ๋อทุกคนพันไม่ได้แบบว่าเอามือ
นี่ไงครับ
เอามือจับพวงมาลัยเลยอะ
ใช่ครับ แล้วเกียร์เขาก็จะเปลี่ยนให้เองด้วยนะครับ
อ๋อนี่เขาก็จะมีระบบเซ็นเซอร์เตือนนะคะว่ามันใกล้วัตถุเกินไปเขาก็เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ
ถูกต้องครับ นิดนึงนะครับโทษที
เดินหน้าให้เลย
เหมือนเราเมื่อกี้พี่พันธ์น่าจะเผลอไปเบรกระบบเลยยกเลิกแต่ขออีกรอบได้ไหมครับ
อ่ะ ขออีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวนิดนึงนะ โอเคครับเดี๋ยวเหยียบเบรกครับ โอเคแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงครับ
เดี๋ยวเรามาถอยจอดกันใหม่
โอเคเดี๋ยวขับเลยไปนิดนึงครับให้เขาหาช่องก่อนนะครับ ขับเลยไปได้เลยครับ โทษทีนะครับโอเคเหยียบเบรกได้เลยครับ พอขึ้นสัญลักษณ์นี้ครับเหยียบเบรกได้เลยครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เสร็จแล้วให้เปิดไฟเลี้ยวครับ ฝั่งซ้ายครับ แล้วก็กดครับ ทีนี้ตอนเราประคองเบรกครับ เราไม่ต้องเหยียบเบรกแรงมาก เพราะว่าถ้าเราเหยียบเบรกเบรกเบรกแรงมากครับ ระบบเขาจะฟ้องว่าผู้ขับขี่อาจจะต้องการขับเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
อ๋อ เพราะว่าปกติเวลาเราถอยจอดเองอ่ะพันอ่ะจะเข้าใจว่าพอเราเปลี่ยนเกียร์เราจะต้องเหยียบเบรกเพื่อที่เปลี่ยนเกียร์เดินหน้า
ใช่ครับ
แต่สำหรับคันเนี้ยเราไม่ต้องเลยเขาจัดการให้อัตโนมัติใหม่
ถูกต้องครับ
อ่า โอเคสะดวกสบายมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราลองช่องข้างหน้าก็ได้ครับ
เป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าทันสมัยอะ
ถูกต้องครับ
ไม่ <laughs> คือไม่ต้องเหยียบเบรกเปลี่ยนเกียร์เขาจัดการให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวเลยไปอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่พันธุ์เดี๋ยวพี่พันธุ์ถอยเข้ารอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองกันอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมครับ เดี๋ยวนิดนึงครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็เดี๋ยวถอยเข้าช่องได้เลยครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนครับผม ตรงนี้ความปลอดภัยพี่พันธุ์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับถ้าถอยไม่เก่งตัวกล้องช่วยมอ่ง
ใช พันถอยไม่เก่งก็ดีเลยนะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าการที่มีระบบเนี้ยช่วยอ่ะมันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นมากเลย
ใช่ครับ อลองถอยอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวา โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาออกได้เลยครับ ไปได้เลยครับผม
พ้นไหมคะ
พ้นครับไปได้เลยครับ พ้นครับ พ้นครับผม ไปได้เลยครับพี่พันธุ์เดี๋ยวพี่พันธุ์ชิดขวานิดนึงนะครับ
อ่าทีนี้เรามาลองเปลี่ยน ถอยจอดอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ
ไม่ต้องเร็วมากครับพี่ ไม่ต้องไม่ต้องเร็วมากครับโอเค โอเคเดี๋ยวลองชิดขวาหาช่องนิดนึงนะครับ โอเคครับเหยียบเบรกได้เลยครับ พอสัญลักษณ์ขึ้นครับเดี๋ยวหาอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ต้องรอสัญลักษณ์ขึ้นแล้วเราค่อยเหยียบเบรกเนอะเพื่อที่จะพร้อมถอยจอด
ถูกต้องครับ โอเคเหยียบเบรกอีกนิดนึงครับไปอีกนิดนึง
อ่าตัวพี ขึ้นแล้ว อ่า
โอเคเหยียบเบรกได้เลยครับ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเพราะว่านี้เราอยู่ฝั่งขวาแล้ว เสร็จแล้วกดได้เลยครับ
อ่า
นี่ครับ
ให้ความรู้สึกแตกต่างกันมากเลยกับการที่เราถอยหลังเองกับระบบนี้ช่วยเรานะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ความรู้สึกปลอดภัยมันแตกต่างกันมากเพราะว่าระบบเนี้ยมันช่วยให้เรามั่นใจขึ้นในการถอยจอดเพราะเราไม่สามารถรู้เลยว่าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังอะเรามีวัตถุสิ่งกีดขวางอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็จะมีระบบเซ็นเซอร์คอยเตือนเราตลอด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะว่าก่อนที่ระบบตัวนี้ครับจะใช้งานได้เขาจะทำการสแกนหาช่องให้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมอย่างเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าพันถอยจอดเอง ลำบากมากเพราะเป็นคนถอยจอดไม่เก่งสำหรับรถคันนี้ก็บอกเลยว่าระบบเนี้ยตอบโจทย์มากนะคะ อ่า พวงมาลัยคือขยับเองแบบนี้เลย
ใช่ครับ นี่ครับผมถ้าเราจอดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์เขาจะเข้าเกียร์ P ให้เราเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เราไม่ต้องกด park เลย
ใช่ครับ เราไม่ต้องกดมา
อันนี้ก็เราปล่อยมือได้เลยไหมคะ
ปล่อยมือได้เลยครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายสบายมาก
เป็นยังไงบ้างครับ ไป test drive วันนี้
คือชอบมากคือ love ระบบถอยจอดมาก เพราะอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ พันถอยจอดเองลำบากมาก คือระบบเนี้ยมันช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่อาจจะถอยจอดไม่เก่งแบบพันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการออกตัวเนี่ย ออกตัวเร็วไม่อืดเบรกนิ่มนั่งสบาย
ครับผม
แล้วก็วิสัยทัศน์กว้างด้วยนะคะ โอ้โห ชอบมากเลยตอบโจทย์มากเลยคันนี้นะคะ ก็สำหรับใครเนี่ยที่สนใจอยากมา test drive แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้นะคะ หรือว่าจะมาตามช่องทางติดต่อด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้หน้าจอแบบนี้นะคะ
ได้เลยครับผม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พันกับคุณพีจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากกดติดตามนะคะ ว่าเดี๋ยวทาง Barcelona Motor ของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมพิเศษ อะไรมาเซอร์ไพรส์กันอีกก็ติดตามกดแฟนเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ทั้งกดไลค์กดแชร์ กด See First ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พันกับคุณพีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ